สวัสดีครับบาตีจากช่องอีสานซูดนะครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาที่ คลองบ้านแร่ด้วยครับ เจ้ามาเล่นน้ำนี่เป็นถนนสายฮิต อ้อซุป เจ้าสูบน้ำขึ้นมาเล่นสระว่ายน้ำเลยนะครับนี่มาโท เต็มที่คนหลายหลายครับนี่ ป๊าดเต็มหมดเลยครับพี่น้อง หลายอีหลี โอ้ คนกำลังมากับช่วงนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆ คนหลายหลายครับพูด รถ ทางสาดน้ำไทยเรามารับน้ำ ม่วนคักม่วนแน่พี่น้องเอ้ยพี่น้อง บ้านแร่อันนี้เขามาเกือบสุดทางละ เดี๋ยวจะพา ไปเบิ่งทีมงานครับ มาเล่นกันอยู่ สุดคลองครับตรงนี้เป็นสะพานข้ามพอดีนะครับเนี่ย คนกำลังมาคาดว่าช่วงบ่ายรถน่าจะติดกว่านี้ ตอนนี้ทีมงานก็ต้องระวังให้ดีครับเพราะกล้องบ่ได้กันน้ำได้ด้วยพี่น้อง นี่ทีมงาน น่าจะกำลังยกเสบียง ไปไป คนก็หลายหลายมันมีของกิน ตลอดคลองเลยพี่น้อง มันจะเป็นจุดเริ่มต้น จังหวะจุดเริ่มต้นแล้วน่าจะเป็นจุด ท้ายๆของคลองแล้วนะ ของเขาจะเริ่มขายของ คนมาเล่นหลายครับเนี่ย อืด มันจะย้อนแสงหน่อยนะครับ คนหลายพี่น้องคนหลาย จะพาเดินย้อนเข้าไปเรื่อยๆครับ คนกำลังมากัน เยอะเยอะวันนี้ แค่ไปเหยียบขี้ควายกับบุญแล้วครับแถวนี้นะ มีกับระเบิดทอง เข้าสู่แรงแล้วพี่น้องเดี๋ยว ขอขึ้นขบวนกันนะ คนก็กำลังทยอยมากันนะเดี๋ยวหนีออกจากถนนกันครับ เจ้าก็มาเล่นน้ำกันหลายกันเนาะเดี๋ยว ทางข้างบน ก็เต็มฟังแล้วครับตอนนี้พี่น้อง เห็นสองฝั่งแล้ว ช่วงบ่ายน่าจะหลายกว่านี้ครับ ช่วงไหนน่าจะหลายกว่านี้ อันนี้แกล้ง มาอีกแล้วนะแกล้งเสื้อชมพูม่วงนี่ มาแล้วมาแล้วนี่อย่างเราวะนะ หมดแรงหมดแรง มาแล้วมาแล้วนำทีมด้วยกัปตัน มาแล้วมาแล้ว
มันสิเหียมันสิเหียหอมได้ยินบ่
ทีมงานไปซื้อมาไปเนาะ กินตำบักฮง ริมคลอง
โอ้ยน้ำหยดใส่ละ
ย้อนแสง มืดเลย เดินไปไหนกัน เข้าแล้ว ไม่ได้